อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับพี่น้อง ยังอยู่กับ งานวางท่อนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผู้รับเหมารายใหญ่ กำลังจะ เคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ตกแล้ว ตกไปปลอยอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เหลืออีก ท่อหนึ่งครับ ตัว ใหญ่ๆนี่นะครับ โอ้ช่วงนี้ก็รถก็วิ่งบ่อยครับพี่น้อง ว้า มันเปียกแล้วพี่น้อง ไอ้ยายา โอ้ ถ้าฝนตกหนักอีกก็ งานก็อาจจะล่าช้าไปนะครับพี่น้อง แก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมถนน ตอนนี้ยังคุยกันครับ ท่อครับ อาจจะจก ให้มันลึก กว่าเดิมนิดนึงครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ไป วันนี้เถ้าแก่ออกงานเองครับพี่น้อง พอดีเสียหนุ่มไม่รู้ไปไหนนะครับ อาจจะติดธุระ ฮะ น่าจะโกยดินออกมาให้หมดนะพี่น้อง ได้ทำการใส่ท่อตัวเนี้ย นะครับ <laughs> มันดูดบ่
มันดูด
เออเนาะ อ่ะ ทีมงาน ปะปูนกับปะครับพี่น้อง เอาเร็วเร็วเร็ว ฝนก็ตกนะครับพี่น้อง ดู ดูครับ มาแล้วครับ อ่ะ จะเอาท่อเก่าลงนะครับพี่น้อง ได้ไหมเนาะ อันนี้จะเป็นท่อเก่านะครับ มา ต้องกดให้แน่นเฮ้ยเยอะ บอกเด้อระวังแตก เฮ้ย ผมไม่กลัวอะไรกลัวท่อประปามันจะแตก เข้าแล้วเข้าแล้ว พอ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  พอพอ เออ อยู่แล้ว นี่ครับโอ้รถ ก็ทำ รบกวนไป ฮะ ฝนก็ตกปรอยๆอยู่ครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวต้องมา วัด ระยะก่อนนะครับก่อนที่จะเอาท่อ ข้างบนลงนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ